อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเหตุการณ์อันนี้ก็ฝืนเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เห็นว่ากระแสน้ำเนี่ยดูเหมือนจะไม่แรงแต่สุดท้ายพัดกระบะจมกันไปทั้งคันเลยเนี่ยนะครับ คนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องเอาตัวเองหนีรอดกันออกมาเนี่ยครับคุณผู้ชมลองดูคลิปกันก่อน
ค่ะ
ชูชีพนู่นแหละจะชูชีพนู่นตอนนี้ ชูชีพลงไงตอนนี้
คือเป็นนาทีระทึกเลยทีเดียวอะครับ เมื่อกระบะคันนี้เนี่ยเขาฝ่าฝายน้ำล้น แล้วบวกกับกระแสน้ำเนี่ยมันพัดแรงมากอะครับ สุดท้ายจมกันไปทั้งคันเลยทีเดียว คือในช่วงนี้ครับในพื้นที่ของนครศรีธรรมราชเจอมรสุมเข้านะครับ แล้วฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลากล่าสุดครับ รถคันนี้เป็นรถของช่างทำฝ้า 3 คน เป็นกระบะ 4 ประตู พยายามที่จะฝ่าฝายน้ำล้นในช่วงที่กระแสน้ำจากเทือกเขาหลวงเนี่ยไหลผ่านพอดี เส้นหมู่ที่ 1 ตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรีครับ แล้วน้ำมันมาแรง สุดท้ายพัดเอารถคันนี้ตกลงไปในลำคลอง ซึ่งเป็นคลองที่รับน้ำจากน้ำตกสองรัก จมทั้งคันเลยครับ น้ำนี่พัดเอารถลอยไปห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ย100 เมตร ในขณะที่ทั้งคนขับแล้วก็เพื่อนติดอยู่ในรถ 3 คนพยายามที่จะเปิดประตูหนีตายกันออกมา โอ้โห โชคดีที่ช่วยกันเปิดประตูออกมาได้นะครับ แล้วก็พยายามว่ายกลับเข้าฝั่ง รอดตายมาอย่างทุลักทุเล แล้วก็มีการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านกับทางกู้ภัยก็ทำได้เพียงเอาเชือกเส้นใหญ่ ๆ ไปล่าม กันชนรถยนต์มาผูกไว้กับต้นไม้อะครับ คือจะได้ไม่ไหลไปไกลมากกว่านี้ แล้วเดี๋ยวรอให้สถานการณ์น้ำมันดีขึ้นค่อยดำเนินการในการกู้ขึ้นมาครับ
ค่ะช่วงนี้ภาคใต้ต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่ากรมอุตุเนี่ยก็เตือนว่ามันมีมรสุมพัดผ่านเข้าไปก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักเกิดน้ำป่าไหลหลากนะคะ